สวัสดีครับผมโจฮาแลนด์วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับ ห้า บิ๊กดีลในตลาดนักเตะที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดนักเตะยุโรปกำลังคึกคักครับหลายทีมเดินหน้าล่าตัวแข้งใหม่มาเสริมทัพซึ่งก็มีการย้ายทีมแบบฮือฮากันไปบ้างแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายดีลครับที่แฟนบอลกำลังลุ้นว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามาดูกันว่าบิ๊กดีลที่อาจจะเป็นจริงในเร็วๆนี้มีดีลไหนน่าสนใจกันบ้างครับ ดีลแรกของมอยเซส ไคเซโดมอยเซส ไคเซโดถือเป็นแดนกลางเนื้อหอมแห่งพรีเมียร์ลีกไปแล้วเพราะจากผลงานที่ทำไว้กับไบรตันทำให้ทีมใหญ่รุมแย่งตัวเชลซีเป็นทีมที่มีข่าวด้วยมากที่สุดในตอนนี้และได้ยื่นข้อเสนอไปหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดั่งใจทีมนกนางนวลที่ตั้งค่าตัวไว้ถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ทีมสิงห์บลูมองว่าสูงเกินไปแต่ไบรตันก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยถ้าไม่ได้เงินตามที่ต้องการส่วนลิเวอร์พูลก็กลายเป็นทีมล่าสุดที่กระโดดเข้ามาร่วมแย่งตัวแม้ว่าเพิ่งจะได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คู่หูในแดนกลางของไคเซโดที่ไบรตันและโดมินิกโซบอสไลจากไลป์ซิกมาเสริมแผงมิดฟิลด์แล้วแต่การที่กำลังจะเสียจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโยไปก็ต้องเติมกองกลางเข้ามาอีกแต่ก็ต้องดูว่าทีมหงแดงจะสู้ค่าตัวไหวหรือเปล่า ดีลที่สองแฮร์รี่เคนที่มีข่าวว่าจะย้ายจากสเปอร์ไปบาเยิร์นมิวนิกแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมท็อตแนมฮอสเปอร์มีข่าวเรื่องการย้ายทีมมาตลอดในช่วงหลังเพราะการที่ยังไม่เคยสัมผัสความสำเร็จในระดับสโมสรเลยยิ่งสัญญาที่เหลืออยู่แค่ปีเดียวทำให้หลายทีมหมายมั่นปั้นมืออย่างมากว่าจะฉกตัวดาวยิงทีมชาติอังกฤษไปล่าความสำเร็จทีมไก่เดือยทองอาจจะไม่อยากเสียเข้าไปแต่ถ้าเคนเลือกจะไม่ต่อสัญญาก็จะเสียไปฟรีๆในซัมเมอร์หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันมาอยู่ตลอดแต่ด้วยการที่ดานิเอลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ที่ถูกมองว่าเขี้ยวลากดินในการเจรจาเรื่องการซื้อขายนักเตะตั้งค่าตัวไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ทำให้ทีมปีศาจแดงที่มีงบน้อยและยังขายนักเตะออกมาได้เงินนิดเดียวไม่สู้ราคาและหันไปหาเป้าหมายอื่นแล้วบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่เอาจริงเอาจังกับดีลนี้มากที่สุดเพราะการขาดหายไปของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าทีมเสือใต้ต้องการกองหน้าตัวปิดบัญชีซึ่งเคนเป็นคนที่เหมาะสมมากๆว่ากันว่าเคนเทใจให้ทีมเสือใต้ไปแล้วเพราะมองว่าเขาจะมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนบุนเดสลีกาแทบจะเป็นของตายของบาเยิร์นอยู่แล้วแต่ตอนนี้ติดตรงที่ว่าสเปอร์ยังไม่แฮปปี้กับข้อเสนอของบาเยิร์นก็เท่านั้นเองเลวี่รู้ดีว่าถ้าเขาไม่ขายก็จะเสี่ยงไม่ได้อะไรคืนมาเลยในซัมเมอร์หน้าก็ต้องรอดูดีลนี้ว่าจะจบที่เท่าไหร่หรือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ดีลต่อไปของคีเลียงเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เป็นนักเตะที่ถูกมองว่าจะต้องย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในเร็วๆนี้และทีมปลายทางของเขาคือเรอัลมาดริดเท่านั้นซึ่งไม่นานมานี้ดาวยิงความเร็วสูงได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับ เปแอสเช ทำให้สามารถย้ายทีมได้หลังจบฤดูกาลหน้า และมีทีมราชันชุดขาวอาแขนรอรับอยู่ แต่นัสเซอร์อัลคาลิฟีประธานสโมสรเปเอเชก็ออกมาสวนทันทีว่าจะไม่มีทางปล่อยเอ็มบัปเป้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆแน่นอน จนถึงตอนนี้ข่าวคราวการย้ายไปเรอัลมาดริดก็ยังไม่ขยับมากมาย แต่การที่คาริมเบนเซม่ากองหน้ารุ่นพี่ในทีมชาติฝรั่งเศส ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วเรอัลมาดริดก็คงต้องหาตัวแทนที่เหมาะสมมาทดแทน แต่อย่างไรก็ตามเปเอเชก็ยังคงพยายามที่จะจับเขาต่อสัญญาออกไปด้วยเงินที่ล่อใจอย่างหนัก แถมซื้อนักเตะชั้นดีมาเสริมทัพเพื่อให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจในท้ายที่สุด การย้ายทีมในเร็วๆนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้น เพราะเรอัลมาดริดรู้ดีว่าถ้ารออีกสักซีซั่นก็ไม่ต้องเสียเงินค่าตัว เน้นค่าเหนื่อยโหดๆก็ไม่น่าพลาดตัวเอ็มบัปเป้นอกจากจนกว่าจะมีการเปลี่ยนใจต่อสัญญาระหว่างทางเท่านั้น อีกหนึ่งดีลของยอสโก กวาดิออล จากไลป์ซิกมีข่าวว่าจะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กวาดิออลกองหลังจอมแกร่งของไลป์ซิกที่โด่งดังมาจากฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติโครเอเชีย มีข่าวกับหลายทีมจะ แต่เจ้าตัวและเอเย่นออกมาประกาศชัดว่าทีมเดียวที่เขาหลงรักคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาดิโอลาก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทีมเรือใบสีฟ้าพร้อมจ่ายค่าตัวให้กับกวาดิออลเป็นนักเตะกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกที่ แปดสิบหก ล้านปอนด์เหนือกว่าแฮร์รี่แม็กควายที่เคยย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์เมื่อ สี่ ปีก่อน เหมือนว่าดีลนี้จะจบเร็ว แต่จนถึงตอนนี้การย้ายทีมยังไม่เกิดขึ้น สาเหตุมาจากการที่แมนซิตี้ไม่ได้สู้ค่าตัวอย่างที่คิด และยังเจรจาให้ลดลงจากที่ไลป์ซิกตั้งไว้รวมทั้งไลป์ซิกเองก็กำลังลุยซื้อตัวแทนมาไว้ก่อน คือคาสเตโยลูเกบาจากลียง เมื่อยังไม่ลงตัวก็ยังไม่อยากจะปล่อยนั่นเอง แต่ก็เชื่อว่าห้ามความรักที่กวาดิออลมีต่อแมนซิตี้ได้ยาก สุดท้ายคงได้ลงเอยกันแน่ๆ ปิดท้ายกันที่ดีลของโรเมลูลูกากูจากเชลซีที่มีข่าวว่าจะย้ายไปอินเตอร์มิลานโรเมลูลูกากูกลับมาเป็นกองหน้าที่อันตรายอีกครั้งเมื่อย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ ดูเหมือนว่าช่วงเวลากับเชลซีของเขาไม่มีอะไรน่าจดจำนัก แต่ตรงกันข้ามกับอินเตอร์โดยสิ้นเชิง ทีมงูใหญ่พยายามอย่างมากที่จะเอาดาวยิงเบลเยียมกลับไปร่วมทีมอีกครั้งในซีซั่นหน้า แต่ด้วยค่าตัวที่สูงมากทำให้ต้องใช้แนวทางยืมตัวบ้าง ต่อรองราคาให้พอจ่ายไหวบ้าง อย่างไรก็ตามยังไม่มีอะไรที่ลงตัว จนถึงตอนนี้ยูเวนตุสเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากได้ลูกากูไปล่าตะข่าย เพราะกำลังจะขายดูซานวาลาโฮวิชออกไปให้กับทีมอื่น แล้วนำเงินมาประคองสโมสร สุดท้ายแล้วลูกากูอาจจะไม่ได้ลงเอยกับทีมงูใหญ่ แล้วไปอยู่กับอริอย่างยูเวนตุสก็เป็นได้ สำหรับเพื่อนๆก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าดีลต่างๆที่เล่ามานี้เนี่ยจะจบแล้วก็ลงเอยอย่างไรนะครับ ก็คงต้องติดตามให้ดีครับว่าซีซั่นหน้าจะมีอะไรเด็ดๆเผ็ดมันหรือเปล่ากับฟุตบอลยุโรปนะฮะ วันนี้ผมโจฮาแลนด์ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องโจฮาแลนด์ด้วย สวัสดีครับ